ท่านพุทธศาสนาชนทั้ง่นนชนหลายตอนนี้ก็ขอพบกบันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของพระยศสำหรับพระยศน,นี้เป็นพระที่บรรลุมรผลเป็นกรณีพิเศษและการบำเพ็ญกุศลความดีในอใน,ในาศาสนาเราองสมเด็จพระบรมโรเชเก รู้สึกว่าดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บวชก่อนแล้วก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนเพียงพบองสมเดพระชินาวรบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว <c oughs> สมเดจพระอาทีพแก้วทรงเทศอนุปุพิกถาเพียงแค่จบเดียว ท่านพยศก็บรรุพระสูนาปฏิผลต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนาสัมมยสัมพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกบาระหนึ่งรายกฏว่าพยศได้บรรลุอรหัตผลบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนจะรู้สึกว่าง่ายเกินไปไหม การที่ประยชท์ทนได้บรรลุมรคผลเร็วเกินไปเพียงพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสบายช่วงระยะเวลาเล็กน้อยเพียงเท่านั้นท่านก็ได้บรุุอรหัตผลและเจ้านอกจากพะยศะแล้วก็ปรากฏว่ายังมีบิดาของท่านพัญญาและมันดาของท่าน ตลอดจกนกระทั้งเพื่อนอีกห้าสิบห้าคนเข้ามาพบองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจา้าฟังเทศค,ครั้งเดียวบรรลุประสูดาปฏิผลก็ฟังอีกคนก็ปรากฏว่าได้พระอรหัตผลง่ายจังบรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังแล้วก็สงสัยที่นะ ว่าทำไมหนอท่านทังหลายเหล่านี้จะมีความดีขนาดนั้นสำหรับพวกเราเองมีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระบิิตมานบรมศาสนามานานแสนนานแล้วก็ทำไมพวกเราเราพุทธบริษัทฟังเทศกันมาตั้งมากแล้วทำไมไม่ได้ม่บรรลุพระโสดาสกิทาคานาคาอรหัตผล ทั้งนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกนชนใช้ปัญญาไตรตรองสักเล็กน้อยว่าการฟังบัธรรมเทศนาของบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังจากใครซึ่หรับท่านดีเทศแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังท่านบรรลุอะไรหรือไม่เพราะว่าพระธรรมคำสอนสอนในเขององออาองค์สมเด็จพระจอมไตรถ้าพูดเทศปฏิบัติไม่ถึง ก็มักจะตีความหมายพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรผิดพลาดท่านผู้เทศถ้าหากว่าท่านผู้เทศตีความหมายพลาดท่านผู้ฟังก็ฟังก็มีความรู้พลาดจากจุดที่เข้าบรรลุมรรคผลอย่างนี้โอกาสที่เจะได้บรรลุ เป็นพระอริยเจ้าในศาสนาพระองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสมมาสมุทธเจ้าก็รู้สึกวายากที่ความจริงมันเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อเราฟังยากเราก็บรรลุยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฟังไม่ตรงตามพระพุทธประสงค์พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ความยากมันจะหนักขึ้นเอเรามาพูดกันถึงความยากอาราันดาท่านพุทธบริษัทจะยากจะง่ายยังไงก็ตามทีเรามาคุยกันเรื่องประยศดีกว่าเพราะว่าประยศท่านเขาพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวท่านก็เป็นพระโสดาบัน เรื่องราวของท่านมีอย่างนี้คือว่าในการครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณสมเด็จพระวิดตท่านกำลังแสดงว่าธรรมทศสนาโปรดพุทธบริษัทระหว่างนั้นกำลังเสด็จอยู่ที่เมืองสาวัตถี องค์สมเด็จสมมาหามุนีส่งพระสาวกที่มรรลุแล้วเที่ยวแสดงพระธรรมเทศนาแทนองค์สมเด็จพระบาทีแก้วในสถานที่ต่างๆในการไปอย่างนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงมีพระบัญชาว่าท่านทั้งหลายจงอย่าไปพร้อมกันในที่เดียวกันจงแยกกันไป ท่านี้เพ,พราะอะไรเพราะว่าถ้าไปในที่เดียวกันพร้อมกันแล้วก็จะกลายเป็นซ้ำกันกลายทันการขยายแนวทางปฏิบัติขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาะจะมีผลน,น้อยเเวลานั้นผู้รู้คือพระอรหันต์อย่างน้อยฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาชนิดทรงแนะนำให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแยกทางกันไป เมื่อพระสง์แยกทางกันไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็อยู่พระองค์เดียวในตอนเวลาลาตรีตอนเช้ามืดรากดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังสเด็จจงกรมอยู่ขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูได้ยินเสียงบ่นมาตามทางว่าที่นี่หุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,าจนนาา้าจึงนึกทนัตวายัสะเธอจงมาที่นี่ที่นี่ไม่หุ่นวายที่นี่ไม่ขัดขอด้องถ้ายินได้ยินเสียงองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าตรัสอย่างนั้นก็นึกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเพงได้แวะเข้าไปด้วยมัญญาติความดีของท่านในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์มากมีบ้านสำหรับอยู่ในสามฤดูกาลแต่ว่าเป็นสันดานของคนดีทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักพระคือองค์สมเด็จพระชินสีมาก่อนอเพราะว่าพระสงฆ์เพิ่งมีในคราวนั้นเป็นครั้งแรกไม่กี่วันโดยความเป็นผู้มีวัฒนธรรมคือความดีสูงเวลาท่านเะเข้าไปท่านยังถอดรองเท้าซสียก่อน แล้วนั่งอยู่ข้างหน้าขางององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสต์สนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจ,จึงมีพระพุทธดีกาตัว่ายดสแมายัสตะเธอกล่าวว่าที่นี่ไขรข้องที่นี่วุ่นวายแต่เรากล่าวว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายเธอจงตั้งใจสนับพระธรรมเทศนาเราจะเทศให้ฟัง ในสมัยนั้นบรรดาตานพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าเทศไม่มีเครื่องกันไม่ใช่ว่าพระธรรมดาเทศเราต้องถวายสองสามร้อยบาทถ้าเป็นพระครูก็ต้องถวายสี่ห้าร้อยบาทเป็นเยาคุณถวายพันบาทเป็นสมเด็จถวายหมื่นบาทเป็นทางสมเด็จพระสังฆราชถวายแสนบาท ไม่ต้องมาตีราคาพระเทศกันนี่พระพุทธเจ้าโทษเองอเทศเองก็ไม่เคยมีค่าจ้างแางวันแต่องค์สมเด็จพระพิชิตามานเทศด้วยพระมาหากรุณาที่คุณจริงๆฉะนั้นสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงเข้าถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์กันมากเพราะว่าผู้เทศไม่ได้รับจ้างเทศ เวลาเทศก็ไม่ได้สนแนสดงศักดิศรีว่าองค์สมเด็จรมมหาหมุนีเป็นผู้วิเศษที่โสมากเกินไปสถานที่เทศองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ใช้ต่อไม้บ้างขอนไม้บ้างท่าสังกติปูกับพื้นดินบ้างเวลาเทศก็เทศกันแบบง่ายๆเพราะการทําอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้บริสุทธิ์ตัิกิเลตได้แล้ว องสมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาเทศก็เทศแบบล้างกิเลสคือกิเลสของเราองหมดองสมเด็จพระบรมเราสุขคิดจนล้างกิเลสคนอ,อื่นไปด้วยสำหรับนักเทศปัจจุบันเราทราบไปได้ว่าท่านมีกิเลสหรือไม่ตาหากว่าท่านนักเทศมีกิเลสคนฟังก็มีกิเลสเพื่อการเทศก็ยอมพกเอากิเลสเข้ามาด้วย ช่วยกันให้มีกิเลสมากขึ้นเพราะว่าผู้เทศไม่มีกิเลสท่านก็วางกิเลสทิ้งแล้วก็ล้างกิเลสของคนอื่นให้หมดไปนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายการฟังเทศจรรบากเนี่ยถือว่าศา,ศาสนาก็องสมเด็จพระผู้มีพระภาจ้าฟังยากในการฟังเทศไม่เป็นความจริง แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงรู้เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเทศท่านเทศแบบคุยกันไม่ได้เส้นไบต,ตั้งท่าทำท่าเป็นผู้มีศักดิ์สีใหญ่นั่งคุยกันแบบกันเองเทศไปบอกไปถามกันไปไล่เลียงกันไปสร้างความเข้าใจให้เกิดในที่สุดผู้รับฟังก็เห็นมาง่ายมีความเข้าใจได้บรรลุมรรคผล ในตอนนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทรงเรียกพระยศเข้าไปใกล้องค์สมเด็จพระจอมมารอนุปุทิกถามีห้าอย่างเื่อหนึ่งพนาอานิสงส์งทางการให้ว่าทางการให้นี่เป็นของดีเป็นการกําจัดโลภความโลภและเป็นแดนสร้างความเมตตาบารมี พอที่สององค์สมเด็จพระจินสีเทศอานิสงของศีลการรักษาศีลนี่เป็นความดีเป็นเหตุกัดก้นสกัดกัน้นอาวายภูมิทต้องสีลรดการเพื่อทําให้เราไม่เกิดในนรกเป็นเป,นปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เิฉานและเป็นปใจใัจจัยเข้าถึงซึ่งความสุขคือสวรรค์มีทรัพมากและเข้าถึงพระนิพพานเป็นที่สุด พ่อที่สามองสมเด็จพระิชิตามานกล่าวถึงสวรรค์ว่าสวรรค์มีความสุขเพียงใดมีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่อันเป็นทิพย์มีความสมําเร็จทุกอย่างต่างความปรารถนาผูทธิเกิดในสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตายร่างกายไม่ทุดโทมปรารถนาเิ่งใดได้สมงความปรารถนาตามใจนึกไม่ต้องลงมือทํา เมื่อข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเท่กล่าวโทษของกามว่ามีกครมีความปรารถนาในกามคืออยากจะมีผัวมีเมียจะร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยาจะเป็นการตลอดกาลและชั่วคราวก็ตามทีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นำมาสิ่งความสกปรกของกายและสกปรกของจิตและกลายเป็นคนมีกิจที่ไม่จบเกม คาว่าไม่จบเกมก็หมายความว่าต้องมีทุกข์อยู่ตลอดเวลากือความห่วงใยซึ่งกันและกันต่อมาองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์สันดาลกล่าวถึงอัน,นสงส์งห่งการบวชคือออกจากกาม็นเลขเรียกกันว่าเล็กขมะบรมีอันนี้องสมเด็จพระญินสีพันนาว่าถ้าเราตัดใจของเราออกจากกามมาคุณได้ อย่างนี้เราจะเข้าถึงความสุขคือค่าคือพ้นจากความวุ่นวายพ้นจากความขัดข้องพระองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้นประยศฟังจบก็ปรากฏว่าบรรลุพระโสดาปฏิพลนี่ในตอนเช้ามาบินดามันดาไม่เห็นลูกชายเห็นลูกชายหายไปจึงได้ใช้คนใช้ออกตามทุกทิศ บิดาก็ไปตามในทิศอันหนึ่งก็ปรากฏว่าไปทางเดียวกับที่พระยศไปเมื่อท่านมิดาไปถึงแล้วไซจึงเข้าไปหาพระยศเดี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะเทศซาดไปเมื่อพระองค์เมื่อิิดาตามไปเห็นองค์สมเด็จไระจอมไตรกำลังเสด็จจงกรมอยู่ จงกลมนะั้นเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่ใช่ยกหนออย่างหนอ้อไม่ใช่ยกยกอย่างอย่างเดินธรรมดาธรรมดาจงกลมนี้ก็แปลว่าเดินเวลาเดินก็ใช้สติสมัมปชัญญะควบอารมณ์อยู่ในเขตของกุศลน,นี่องค์สมเด็จพระทศพลนธ,ธ์กำลังเดินไปเดินมาแก้เมือ่อย พ่อของพระยศเดินเข้าไปเห็นพระพุทธเจ้าเขายังไม่รู้จักว่าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะเป็นการบรรลุครั้งแรกแต่พระพุทธเจ้าทรงบันดาลให้พ่อลูกไม่เห็นกันด้วยอำนาจของฤทธิ์เ <ME> ม <U IS> ื่อท่านบันดิตคือผู้เป็นพ่อเห็นพระพุทธเจ้าจึงถามว่าท่านอยู่สถานที่นี้เ,เห็นลูกชายของเราเดินผ่านมาบ้างไหมลูกชายของเราชื่อยศ องสมเด็จพระบรมสุคตจึงกล่าวว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญอย่าเพิ่งหาลูกชายของท่านอำมายฟังเทศก่อนไม่ดีหรือในรู้สึกว่าการเทศกของพระพุทธเจ้านี่ง่ายเหลือเกินแต่ไม่ใช่ง่ายนะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อบุคคลใดมีอุปนิสัยไม่ถึงไม่ตกอยู่ในข่ายพยายานพระพุทธเจ้าก็ไม่เทศโปรด ถ้าตกอยู่ในขายพยา,ยานแล้วก็ไม่ต้องนิมนเหมือนกันท่านไปเทศของท่านเองไม่ต้องเสียค่าจ้างรางวัลเทศให้ฟังแบบฟรีๆสำหรับประโยชน์กระดีดายของท่านนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าทั้งสองท่านตกอยู่ในขายพยา,ยานจึงปรากฏว่าองค์สมเด็จพระิชิตามารเทศง่ายผิดปกติ ทางความจริงจะเรียก่าผิดปกติก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปกติเขาอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแล้วกันเมื่อองค์สมเด็จพระพิจิตรม,มานให้ให้ท่านพ่อของท่านยัดสะนั่งตั้งก็เทศอนุปุกปุปพิกถาตามเดิมพอเทศจบท่านพ่อก็ได้บรรลุพระโสดาบันเวลานั้นพยศนั่งอยู่ข้างหลังพ่อแม่ไม่พ่อกับลูกไม่เห็นกัน ฟังอนุปพกถาซ้ำก็ปลา,า,า,ายกฎว่าดได้ไรดบรรลุอรหัตผลองสมเด็จพระทดพลยีงนด้คลายฤทธิ์ให้พ่อลูกเห็นกันเมื่อพ่อลูกเห็นกันแล้วท่านพ่อจะในกล่าวกับพยศว่ายศจนให้ชีวิตกับแม่ของชันเถอของเธอเถิดเมื่อเจ้าหายออกมาแม่ของเจ้าร้องไห้เลือดตาจะไหลออกจากกระบอกตา พระยศเป็นพระอาหันเสเป็นแล้วจึได้มองดูองค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่กบิดาของพระยศว่าโพภูริษะดูก่อนบุรุษผู้เจริญยัสะหได้ว่ายศเวลานี้ไม่ควรแก่การครองเรืนอนเพราะได้บรรลุอารหาัตผลเส็จแล้วท่านบินดาพอได้ฟังเท่านั้นก็ปลื้มใจดีใจมาก เพราะว่าเป็นบุญของประโยชน์ข้าเจนังข้าพระพุทธเจ้าขอนิมนพระองคกรบประยชน์ต้องสองท่านให้รับพัตตาหารในเวลาเช้าวันนี้แล้วก็ลากลับเมื่อลากลับไปแล้วพระยศก็ขอบวชจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าเอหิพิกขุแปลว่าเจ้าเจนปจงเป็นมิสุมาเถิดผ้าตรายกีวรสำเร็จปดิริ์จะมาสวมกายท่าน สองท่านก็เข้าไปในบ้านมาฉันพระตาหารเสร็จพระพุทธเจ้าเทศอีกครั้งมารดากับพัญญาเก่าของพระยศก็สำเร็จประสบดาปฏิผลต่อมาเพื่อนอีกห้าติดห้าคนได้ฟังข่าวว่าพระยศบวชในพระพุทธศาสนาก็เข้ามาบวชมั่งทุกคนฟังอนุปพิกถาเทศกันเดียวกันก็ปรากฏว่าบรรลุมรรผลเหมือนกันหมด นี่การที่ประยศจะพบพระพุทธเจ้าขอเล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่งคือว่าตามปกติท่านเป็นโลกมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากมีบ้านอยู่สามฤดูเหมือนกับแคมขุนพลฤดูร้อนนฤดูฝนลฤดูหนาวมีบ้านแต่ลหลังแต่ละหลังเหมาะสมแกับฤดูกาลแต่ในระยะน,นั้นปรากฏว่า มีนงครายสำหรับปฏิบัติวนเปลอมีอยู่มากเราเป็นลูกมหาเศรษฐีหาสาวสาวนารีที่มีความสวยความงามได้สะดวกเอามาุนเปลอลูกชายยิ่งท่าไหลเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่สวยสดเงางามตามปกติที่เขานิยมกันตอนยศนอกจากจะมีพญายาประจำแล้วหนึ่งท่าน สาวสังกันนอนในทั้งหลายเหล่านั้นต้องการใครก็ได้แม้จะมีความอิมอ่มเอมเปรียมใจเสเลือเกินแต่ด้งว่าเพราะอาศัยกุผลผลวุญเดิมคืนวันหนึ่งพยศตื่นขึ้นมาตอนดึกเมื่อตอนดึกจงหัดปรากฏวระสติทั้งหลายเหล่านั้นนอนหลับสนิท พยศมองดูบรรดาสาวแสงกำน,นันในที่เป็นเมียเล็กบ้างเมียใหญ่บ้างเมียประจำบ้างมองเห็น,นบรรดาศพไปหมดมีความไม่สบายใจจึงได้สวมรองเท้าออกจากบ้านเดินไปเปล่งวาจาว่าที่นี่บุญบายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเน,นจึงได้พบกับพระพุทธเจ้าและฟังเทศนาวเดียวเป็นประสูดาบัน ฟังครั้งทีสองเป็นพระลรหันเอนี่ท่านทำบุญอะไรกันไว้บรรดาท่านพุทธมริสัตวทั้งหลายคงจะสงสัยถ้าสงสัยก็ยังจะขอย้อนกลับไปในถึงอดีตชาติที่องค์สมเด็จพระบรมมรรคกนน่าคือตัดเขาไว้ ว่าในสมัยก่อนถอยหลังไปในาศาสนาพระองค์สมเด็จเระจอมไตรบริมาศาสนามีนามว่าพราะกบสัรพุทธพลสมัยนั้นปรากฏมาพยศกับเพื่อนทั้งห้าสิบห้าคนเป็นสัพเพอร์อาธารณะคำว่าสัพเ,เพอรเป็นคนสำหรับเผาศพบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบ แต่ว่าไม่ใช่นักเผาศพรับจ้างเหมือนกับตามวัดต่างๆที่เขามีเมนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เผาศพสำหรับศพคนที่มา่ํล่ำรวยมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขัดข้องมีคนเขารับจ้างเผาให้คณะท่านคณะของท่านประยชน์ก็ไม่เกี่ยว เกียวอยู่อย่างเดียวคือว่าถ้าคณะใดคนใดมีความยากจนเข็นใจมีความเป็นอยู่ไม่ปกติสุขไม่มีทรัพย์สินเงินทองหาคนรับจ้างเผาไม่ได้คณะประยศก็ทําให้เป็นสาธรารณประโยชน์เมตตามรมีไม่คิดค่าจ้างรางวัลใดๆทำแบบนี้เป็นปกติมา ต่อมาภายหลังวันหนึ่งปรากฏว่าคณะของพยศคือบิดามันดาพัญญาและตัวของท่านกำลังบริโภคอาหารอยู่มีคนเข้ามาแจ้งบอกว่ามีโฉมตรูนน้ำหนึ่งกำลังตั้งคันตายลอยมาตามกระแสน้ำชาวบ้านเขาดึงเข้าไว้นื่งมาตามพระยศไปเพราว่าศพสาธรณะมาแล้ว ขอเชิญบรรดาคณะสัปเหร่ผู้ใจแกล้วผู้มีจิตเมตตาในตรวจกรุณาไปจัดการศพตามหน้าที่ตระยศบิดามันดาพัญญาพร้อมไดเสหายทั้งห้าจิตห้าคนก็มีความยินดีไม่มีความรังเีตีตจไปช่วยกันจัดการศกยกขึ้นสู่เชตตกรแล้วก็เฟืนใส่เอาไฟเผา กะว่าฟืนเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทําให้ศพไหมได้แบบสบายๆแล้วก,กลับมาบ้านรับทานอาหารต่อไปเจยงครู่ใหญ่ๆฟืนหมดไฟสูมก็ปรากฏว่าศพเผาไม่ไหม้ชาวบ้านทั้งหลายจึงได้มาแจ้งให้พระยศทราบท่านพระยศเม์ทราบแล้วจึงได้ไปดู เห็นศพไม่ไหม้จริงๆเพราะศพอมอิ่มไปได้วยน้ําจนได้เสียมไม้แหลมแล้วก็แทงลงไปให้น้ําไหลออกมาแทงส้นไหลรูรอดไปเยอะนี่มันไม่ไหลแต่น้ํในบรรดาแต่พุทธบริษัทน้ําเลือดน้ําเหลืองน้าหนองไขมัน,นต่างๆมันก็ไหลมันด้วยชั่วกันไหล พยศพิจารณาไปแล้วก็เห็นรู้สึกในใจว่าโอ้นอร่างกายของคนนี้หาความดีอะไรไม่ได้ส่วนที่อยู่ภายในเต็มไปด้วยความสุขรกโสมมมสงมที่เราเห็นว่าสวยก็คือหนังกำพร้าที่ปิดบังอยู่นิดเดียวเท่านั้นข้างในจริงๆนั้นที่ไหนได้ไม่น่าดูเลย ยิ่งมองดูเพียงใดความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสุขปรกมันก็มีขึ้นอารมณ์จิตจึงเกิดนิพิทายานจับใจคำว่าน,นิพิทายานแปลว่รารู้ยานนี่แปลว่ารู้นิพิทาแปลว่าเบื่อเกิดความเบื่อหน่ายจริงๆคิดว่าร่างกายของเรา,าคนดีของบุคคลอื่นก็ดีมันสุขกรกแบบนี้นี่เราจะไปนั่งยินดียินร้ายกับร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร รอบระครับระคองกายก็ไม่ต่างกับกายประครับประคองถุงอุจาระค <c oughs> ือข้างใน้ายอุจาระมันสกรปรกมันเน่าเละเทอะไปหมดทําให้จิตสลดเกิดนิพพิทายานมีความเบื่อหน่ายในขันห้าคือร่างกายเมื่อท่านมีความรู้สึกอย่างนี้จึงไปบอกพ่อบอกแม่บอกพันยาบอกเสหายทั้งห้าสิบห้าคน ให้คนทุกคนมานั่งพิจารณาดูสร้างศพของสตรีหญิงสาวสวยแต่มีท้องมันด้วยคือมีบุตรในครรภ์ว่าสิ่งทั้งหลายที่มันหลังหลอ,อกมานั้นมันน่ารักน่าชมเพียงใดคนทั้งหลายที่ได้รับฟังมาดูแล้วก็เกิดนิพิทาย,ยายความเบื่อหน่ายในร่างกายเหมือนกันทำให้ความเมามันบรรยากาศมารมลดน้อยลงไปยังไม่หมด เพราะอะไรเพราะว่าหน้าที่ของสา ح, มีหน้าที่ของภรรยายังปฏิบัติกันตามปกติแต่ว่าจิตใจนี้จะมีความเรื่นเริงอย่างสมัยก่อนนั่นก็หาไม่เพราะอาศัยความดีเพียงเท่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทธ์นันลาลจิตใจของท่านนันหลนั้นก็มีความเบื่อนหน่ายในร่างกายเห็นว่าสกปรก เห็คนเดินไปเดินมาก็นึกถึงภาพสตรีคนที่ว่าเมื่อครู่นี้พี่ตายแล้วก็แทงให้น้ําเหลืองน้ำหนองเลือดน้ำเ,เลือดไขมันต่างๆไหลลงมาท่านมองหน้าผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีคิดว่าสภาพอย่างนี้มันมีสภาวะเหมือนกันเมื่อจิตใจของท่านประยศมีนิพพทายานแต่ยังไม่ถึงที่สุด ดังนั้นบุคคลคณะนี้มาตายจากความเป็นมนุษย์จึงไปเกิดเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกอาศัยเมตตาบารมีของท่านเกิดมาในชาติใหม่มาองค์สมเด็จพระวิหิมมานตรัสแล้วตอนนี้เองก็ปรากฏว่าเป็นเศรษฐีไปตามตามกันเนี่ยด้วยอำนาจบารมีของเมตตาในบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อาศัยนิพิทายานเดิมที่เคยพบมาก่อนฉะนั้น,น,น,นเมื่อพบองโสเนตวชินาวรเมื่อพระพุทธเจ้าเทศไปถ้าแด่ทานศีลในขธรรมะอะไรก็ตามถ้าเทศทานศีลสวรรค์แล้วก็โทษของกา,การออกจากกรรมไปกระทบใจตรงกรรมมารมณ์มันไม่ดีเมื่อการออกจากกรรมมันเป็นของดี มีองค์สมเด็จพระชินาสีมักจะสก,กิจแผลตาอยู่เสมอเพราะว่าพระองค์ทรงทราบจึงเป็นปัจจัยให้พระยศะะบรรดาสหายเพราะไม่ได้บีดามรดาพัญญาสมเร็จอรหัตผลในตอนต้นก็เป็นตระสูดาบันแบบง่ายๆนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการนำเรื่องราวของมาพระยศมากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เพื่อท่าน,น,นหลายจะได้ทราบชัดว่าจิตใจของเราทรักทำจุดใดจุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าส,สอนไว้แล้วปฏิบัติทำกำลังใจของเรายึดมั่นในอารมณ์นั้นให้ปรากฏว่าธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสุขตจะสร้างความสมายใจให้เกิดในชาติปัจจุบัน ถ้าเราไม่สามารถจะเข้าพระนิพพานในชาตินี้แต่ว่าใจของเราจับเพื่อวินดีเฉพาะในอารมณ์ธรรมบทนั้นบทเดียวและเราก็ไม่ยอมปล่อยอย่างอื่นเราชอบหมนกันแต่รักบทไหนเกาะบทนั้นให้ติดอย่างนี้เมื่อจิตออกจากร่างตายไปก็ไปสวรรค์ก่อนถ้าย้อนลงกลับมาเกิดอีกทีคราวนี้เป็นได้ถึงพระนิพพานกันแน่ ฉะนั้นการเข้าถึงพณนิพพานนี่เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเรามีความฉลาดในการปฏิบัติธรรมเราก็จำเอาไว้ว่าทั้งขาก็ดีงูเหลืองก็ดีพะยศะก็ดีที่ความดีเฉพาะหน้าหมายความว่ามีความดีเฉพาะอย่างเขาก็ไปพนิพพานได้ชั้นใดเราเราพุทธบริษัททัหลายมีเสียงสำหรับฟังมีหนังสือสำหรับดู เราก็พิเคราะห์ดูว่าอย่างไหนดีแล้วก็จับอย่างนั้นเป็นปกติในที่สุดเราก็จะมีผลเข้าพนิพานอย่างน้อยก็าชาติหน้าเท่านั้นอาราบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกหมดบอกบอก,บอกหมดเวลาสามทีปรากฏแล้วก็กรุงขอ,อุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์นะมงคลสมบูรณ์ปูนผล ยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี